สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ เดือดเลย ใช้ไม่ได้เลยครับ ใช้ไม่ได้เกือบทั้งหมดนะครับบางตัวดูพอ เนี่ยก็ไม่ได้เนาะ เริ่มจาก ก็ กรอน นะครับ บี้นะครับ เกลียวบางนะครับ นี่ก็กรอน อันนี้ไม่ออกนะครับ นี่ เกือบทั้งหมดอ่ะเกือบทั้งหมดแล้วครับ บางตัวดูดีแต่อีกข้างหนึ่งก็ไม่รอด ไปหมดแล้ว ก็ลูกค้าให้มา เริ่มเดิมทีลูกค้าให้มาเช็คช่วงล่าง เช็ค บูทตรงเตงนะครับผม แล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับลูกหมากช่างทำไป2ปีแล้วนะครับคันนี้ทำไป2ปีแล้วเนาะนี่2ปีก็ยังดูดีนะ น็อตก็ยังโอเคเช็คหมดแล้ว ยังแน่นอยู่นะครับผม2ปี ได้อยู่เลยทีเดียว ทีแรกครับ ก่อนจะถอดเนี่ยดูค่อนข้างดูดีเลยนะดูสภาพแบบว่า กลมไม่มีการขยับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นบูททองเหลืองนะครับ บูททองเหลืองในที่นี้คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันจะกินเสื้อยันเสื้อตัวนี้เลย แต่ด้วยความที่เสื้อตัวนี้เป็นรุ่นหนาแบบในใช้แหนบหน้ากว้าง ครับหน้ากว้างค่อนข้างมากนะครับผมเรียกว่าหน้ากว้าง4นิ้วเลยทีเดียว แต่ทีเนี้ย ตัวด้านในเนี่ยเวลาใส่เนี่ย มันมีปัญหา พอถอดออกมาเนี่ยเดี๋ยวดูของเก่าครับ ดูสลักก่อน เป็นหมดเลย เป็นทุกตัวครับ กินยันเสื้อ กินยันเสื้อดู ปากเวอะเลย ตอนนี้ยิงสแลก นะครับ สแลกเราก็ยิงกันโอ้โห ค่อนข้างนาน ไอ้ที่นานนี่ไม่ได้ว่านานเพราะว่า บล็อกเราช้าเนาะ ลมก็อาจจะช้าแหละแต่ว่า ใช้เวลายิง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอนนี้10 เส้นยังยิงไม่หมดนะครับยิงไปแล้ว8 เส้น 8 เส้น ใช้เวลายิงไปแล้ว ชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ปั่นเครื่องเนี้ยไปชั่วโมงละ นะครับก็เรายิงกันแน่นนะยิงกันแบบสุดๆเลย นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ใส่นี่ใส่สภาพมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ให้ตัวได้ สำหรับบูททองเหลืองนะครับแล้วเราก็อาจจะระบีพวกนี้ควรจะอาจจะระบีให้บ่อย นะครับควรจะอาจจะระบีให้บ่อยนิดนึง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีปิ้นล็อกนะครับอันนี้ เดี๋ยวต้องใส่ปิ้นล็อกยังไม่ได้ใส่นะครับเพิ่งจะยกขึ้น ระหว่างรอยิงสแลกนะครับเพราะยิงสแลกใช้เวลานาน ครับเรารอลมกันค่อนข้างนานอันนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ความที่ของเดิมเป็นบูทเหล็กนะครับ บูทเหล็ก ก็เลยกินค่อนข้างไว หมายถึงว่าผิวเคลือบมันเป็นอาจจะเป็นทองเหลืองจริงแต่เคลือบมาแล้ว แต่การที่เคลือบมาเนี่ยมันเคลือบมาไม่ได้หนาเหมือนกับที่ใช้ทองเหลืองทั้งแท่งอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทองเหลืองทั้งแท่งเนาะ ครับ โอ้แบบ หลวมเยอะ จม ขึ้นมาก่อน หลวมเยอะเลยครับ ของช่างนะครับจะใช้เป็นบูททองเหลือง ทุกตัว ยกเว้นหาของไม่ได้จริงๆจำเป็นก็อาจจะต้องใส่เป็นบูทเหล็กเคลือบนะครับเคลือบมีเขาเรียกว่ามีทองเหลืองอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทองเหลืองทั้งตัวอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ของช่าง ไม่จำเป็นไม่ใช้ครับจะใช้ทองเหลือง ทั้งหมดมันจะรักษาแกนสลักให้อยู่ทนนานกว่าปกติ จะบอกว่าไม่สึกใช่ไหม ไม่ใช่ว่าจะไม่สึกแต่มันใช้ได้นานกว่า เกือบเท่า นะครับแต่ก็ไม่กล้าบอกว่ามันจะได้หลายเท่า มันก็ยังมีการเสียดสีอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติเพราะน้ำหนักมันกดเนี่ยมันทำให้มันมีการกินอยู่ แต่ เมื่อ สลักเป็นเหล็กไปเสียดสีกับบูทที่มันเป็นเหล็ก ผิวทองเหลืองที่มันหมด มันจะกลายเป็นว่าเหล็กกับเหล็กสีกันยิ่งถ้าไม่มีจระบีนจบเลย มันจะหมดไวมากแต่ถ้าอย่างทองเหลืองเนี่ยมันก็กินเหมือนกันแต่มันกินแบบว่าเนียนๆนุ่มๆครับเหมือน เทียบว่าไงดีอะ เหมือนหมอนมั้ง <laughs> ไม่ถูกเทียบไม่ถูกมันก็จะกินแบบว่าเนียนๆหน่อยผิวสัมผัสมันจะนิ่มกว่า ครับฉะนั้นเราจะต้องไม่ว่าเหล็กหรือทองเหลืองถ้าไม่มีจระบีก็มีค่าเท่ากันครับแต่ว่าถ้ามีจระบีเนี่ยทองเหลืองอยู่ทนกว่าแน่นอน นะครับ เพราะงั้นชิ้นส่วนส่วนใหญ่เขาจะ เป็นผิวทองเหลืองทางนั้นนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ดู ตรงนี้นะครับว่าถึงมันจะดูดีแต่ถ้าเราใช้งานมาเกินสัก2 3หรือกระทั่ง4ปีแล้ว แนะนำนะครับควรจะเปลี่ยนเขาบ้าง ครับเราใช้งานเขามาค่อนข้างหนักเราก็ต้องบำรุงรักษาเขานิดนึงเนาะ รถยังต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย นะครับไม่ใช่ว่ามองเห็นแล้วว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ เห็นว่ามันยังดีอยู่ไม่ใช่นะครับบางทีข้างในมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ ก็อายุการใช้งานก็มีผลเหมือนกันหรือเพื่อนๆใช้การขึ้นแม่แรงนะครับยกหางให้ตัวแหนบเนี่ยมันลอยจากซอง ลอยจากซอง แล้วเขย่า มันจะมีให้มันหลวมบ้างแต่ว่ามันจะไม่เยอะแล้วก็ยกแบบว่ายกขึ้น ยกแบบว่าระนาบนี้ยกขึ้น ถ้ามันสึกระนาบนี้นะครับมันจะสึกด้านล่าง กระแทกขึ้นกระแทกลง ช่วงนี้ชิดไหม
ลงใกล้อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ช่วงบนเนี้ยชิดไหม ถ้ามันชิดมาก หรือตัวเต้าข้างบนดูสลักแล้วมันไม่กลมอยู่ตรงกลาง อาจจะมีปัญหาด้านในแล้วหรืออาจจะกินถึงเสื้อบ่าตัวนี้ กรณีที่เสื้อบ่ามันบาง เพชรไม่รับ ครับ แล้วก็ ตีช่วยให้มันเข้าโค้งได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็อัดไป มันจะลูบโค้งขึ้น นะครับก็เหมือนอย่างพวกนี้นี่ จะลูบโค้งขึ้นไปเลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยของ ช่องบ้างแต่ก็จะ ให้น้อยที่สุดเวลามันให้ตัวมันจะดิ้นแล้วก็ สแลกจะไม่หลวมไวนะครับถ้ามันแน่นมากมันดึงไม่มีช่องให้มันกระแทกแล้วเนี่ย โอกาสที่หลวมยากมากน้อยมากนะครับจะว่าไม่หลวมใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะหลวมในอนาคตได้ แต่เราทำให้มัน ช้าที่สุดเท่าที่เราทำได้ช่างถึงว่าเวลาขันสแลกทีขันกันที2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่า บางทีกะนัดลูกค้า5 โมงเย็นโอ้ขันน็อตจนถึง6 โมงเย็นยังไม่เสร็จดีเลย ดังนั้นก็ แต่แน่นอนครับ ถ้าช่างขันรับประกันได้ ไม่แน่นก็รอลมอยู่อย่างเงี้ยครับ ลมเต็มปุ๊บก็ยิง ลมเต็มปุ๊บก็ยิงไปเรื่อยๆ นะครับ กว่าจะเสร็จ นี่ก็ ชั่วโมงกว่าๆแล้วยังไม่เสร็จเลย สำหรับยิงสแลกที่เหลือนะครับ อันนี้ยิงกันมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว อันนี้บ่ายสองแล้ว ยิงตั้งแต่เที่ยงกว่าไม่เที่ยง ยิงตั้งแต่เที่ยงกว่า ตอนนี้บ่ายสองแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังขาดเนี่ยเส้นหัวนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ที่ประกอบแหนบขึ้นไป มันมีแหนบหักพอดี นะครับ พอดีมีแหนบตัวนี้หักนะครับ ตัวบางๆหายาก ช่างวิ่งไปหาได้ของเก่ามาตัวหนึ่ง นะครับ มาใส่ให้มันหนากว่าก็เหมือนกับมันรับน้ำหนักอยู่ตับเดียวไม่ได้ที่แน่ นะครับ จะเปลี่ยนให้มันหนาทั้งคู่ ก็จะดีแต่ว่ามันก็สิ้นเปลืองเนาะไหนๆก็ตัวเดียวก็วิ่งหาเอา หาได้ก็โอเคพอดีเลยจบ ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องดูอีกทีครับว่า แหนบที่มันหนากว่ามันมีผลอะไรไหมถ้ามันไม่มากก็ใส่ซ้ายสูง หลังซ้ายสูงก็ยังโอเค ทีแรกกะว่าจะเอาตัวหนามาใส่แทนตัวด่าง นะครับให้ซ้ายสูงกว่าขวานิดนึงก็ยังโอเค แต่พอดีหาได้ก็จบครับ เดี๋ยวจะยาวแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับ มาตรฐานงาน ช่างก็มี ตามเนื้องานเลย หาอะไรได้ งานต้องจบต้องเป๊ะ เราไม่มีปัญหาลูกค้าไม่อยู่เราก็ทำให้เต็มที่ครับเหมือนกัน เหมือนกับลูกค้าอยู่แหละ เสร็จแล้วเราก็ส่งงานให้ลูกค้าเนาะ ก็ให้ลูกค้าได้ดูได้อีกทีนึงอาจจะถ่ายเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูเพราะบางทีลูกค้าไม่ว่างเนาะ เราก็ ทำในส่วนของเราก็สวัสดีครับ ยาวเหยียดเลยวันนี้